ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องดวงชะตาของชาวพฤษภนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 นะคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ทุกท่านนะ ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี ท่านที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตเรือนเกิดสามารถดูได้ คลิปนี้จะมีเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพ ในเรื่องของความรักจะมีทั้งคนที่เป็นประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนโสดนะคะ ดูได้ฟังได้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็น LGBTQ ได้หมดเลย การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะคะ ทุกท่านนะ อย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของเราเป็นอันขาด มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้บางเหตุการณ์อาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้อยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ยินดีต้อนรับชาวสองชาวพฤษภนะคะ ก็เข้ามาดูกันเรื่องราวต่างๆเนาะยังไงต้องขออภัยเรื่องเสียงดังนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนก็จะพูดทุกคลิปเลยนะคะนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ชาวพฤษภนะคะนะเราจะดูเรื่องของการงานกันก่อนเนาะนะคะการทำนายมีผลแต่วันที่คุณเปิดเจอคลิปนี้จนถึง 30 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2566 นะคะหรือบวกลบไปจากนั้นไม่เกิน 1-2 อาทิตย์เนื่องจากว่าบางท่านอาจจะดูในช่วงปลายๆนะคะ มาดูกันชาวพฤษภนะ คุณเจอสถานการณ์อะไรตอนนี้เรื่องของการทำงานนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูว่าแล้วแนวโน้มการทำงานของคุณจะออกมาในรูปแบบไหน มาดูสถานการณ์ตอนนี้ก่อนเนาะนะคะ โดยการเปิดไพ่10 ใบนะคะ ดูสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้ก่อน เอาละสถานการณ์ที่ชาวพฤษภเจออยู่ตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย ใบแรกของคุณนะคะ3ไม้เท้านะ ใบที่2นะคะ1ไม้เท้านะคะ ใบที่3นะคะ The Emperor ใบที่4ไพ่ The World ใบที่5 8ดาบใบที่6นะคะ5ดาบ ใบที่7นะคะราชาถือดาบใบที่8 2เหรียญ ใบที่9 Tower และใบที่10นะคะ4ถ้วยนะคะทุกคนนะผู้อ่านมองว่าชาวพฤษภนะคะนะการงานของคุณนะคะถ้าคุณทำงานราชการนะคะหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐนะตอนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนแอบส่องดูพฤติกรรมของคุณหรือเปล่านะเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าอาจจะไปรายงานผู้บังคับบัญชาหรือเปล่าหรือถ้าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาจะมีลูกน้องแบบแอบนินทาซุบซิบนะคะในเรื่องของคุณหรือเปล่านะคะทำให้คุณรู้สึกแบบเหมือนไม่ไว้วางใจใครอะตอนนี้นะคะนะแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ว่าอยากจะเก็บตัวเงียบๆไม่ค่อยอยากจะสื่อสารไม่ค่อยอยากจะทำอะไรร่วมกับใครนะคะคุณรู้สึกเบื่อบางทีนะอยากจะ ออกจากตรงนี้นะคะหรืออยากจะย้ายที่ทำงานนะคะหรืออยากจะไปหน่วยงานอื่นนะคะอันนี้เป็นความคิดความรู้สึกของคุณรู้สึกเบื่อคนในองค์กรนะคะเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นผู้บังคับบัญชาเหมือนเราคุมเขาไม่ได้หรือถ้าคุณเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเหมือนเจ้านายไม่ค่อยเห็นผลงานคุณนะคะป้อนงานให้นะแต่ไม่เคยมีคำชมหรือไม่เคยมีอะไรที่ทำให้คุณแบบชื่นใจเลยนะคะนะคุณกำลังวางแผนในเรื่องของการสมัครงานใหม่หรือเปล่าบางคนสมัครงานตรงนี้หมายความว่าเป็นงานที่2ของคุณก็ได้นะเป็นธุรกิจเสริมก็ได้นะคะตอนนี้เนาะงานราชการนะจะเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ใครที่ทำงานในองค์กรบริษัทต่างๆนะคะเอกชนนะคะกึ่งรัฐวิสาหกิจนะคะ นะตอนนี้นะผู้อ่านมองว่าการงานของคุณนะคะคุณมักจะถูกเอาเปรียบในเรื่องของผลงานหรือเปล่าอาจจะมีการประชุมการสัมมนากันคุณเสนอไอเดียไปปุ๊บอาจจะมีคนขโมยผลงานของคุณก็ได้นะคะมีคนทำอะไรลับหลังคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณนะเช่นสมมติว่า ขายได้กำไรอย่างเงี้ยนะคะสินค้าหรือการติดต่อดีลงานกับลูกค้าเนี่ยนะคะนะอาจจะมีการแบบ เขาเรียกว่า เหมือนยักยอกเหมือนกับว่าให้คุณไม่เต็มที่นะคะนะคุณเหนื่อยใจนะในเรื่องของการทำงานเหมือนกับทำเท่าไหร่นะคะก็ไม่เห็นแบบมีคนที่แบบเห็นผลงานเราเลยบางครั้งคุณอยากจะเปลี่ยนนะคะอยากจะย้ายบริษัทแต่ที่คุณทนอยู่เพราะว่าอาจจะมีความเกรงใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยแนะนำเขาให้นะคะนะ จะมีการติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติด้วยนะคะแล้วก็บางคนอาจจะไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการติดต่อสื่อสารแต่ได้รับมอบหมายงานตรงนี้ทำให้คุณมองว่านับวันนะคะการงานของคุณมันยิ่งแบบว่าเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะแต่ว่ารายได้มันยังเท่าเดิมนะคะงานเยอะนะคะนะคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะผู้อ่านมองว่าตอนนี้เหมือนคุณกำลังมองหุ้นส่วนหรือเปล่ามอง partner กำลังวางแผนในเรื่องของการที่แบบอยากหาใครสักคนมา support อยากหาใครสักคนนะคะมาเคียงข้างเพื่อจะให้ธุรกิจนี้ไปต่อหรืออยากจะขยับขยายอยากจะเปลี่ยนพื้นที่รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้อาจจะอึดอัดในเรื่องของการจอดรถจอดลาอึดอัดในเรื่องของเพื่อนบ้านก็ได้นะคะไม่พอใจในสภาพความเป็นอยู่นะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมันเหมือนอึดอัดใจไม่สบายใจเกี่ยวกับรอบข้างนะแต่ว่าการค้าการขายของคุณก็ยังไปได้ดีอยู่นะคะคนที่ค้าขายออนไลน์ผู้อ่านมองว่าอาจจะดูเงียบๆทรงๆนะแต่คุณก็ยังไปได้อยู่นะคะมาดูกันว่า แล้วบทสรุปแนวโน้มนะคะการงานของชาวพฤษภนะคะในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงนะคะมาดูกัน บทสรุปจะออกมาในรูปแบบไหนนะ ใบแรกของคุณนะคะ Hierophant ใบที่2 10 เหรียญใบที่3นะคะวงล้อโชคชะตาใบที่4นะคะ The Strength ใบที่5 Magician ใบที่6นะคะ เด็กถือไม้เท้าใบที่7นะคะ The Empress ใบที่8 4เหรียญใบที่9 Chariot ใบที่10นะคะ6ดาบนะคะผู้อ่านมองว่า โดยรวมแล้วนะคะการงานนะคะของชาวพฤษภนะถ้าคุณทำงานราชการนะคะเนี่ย Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมองเห็นในเรื่องความดีของคุณนะคะเจ้านายหรือคนในที่ทำงานนะคะเริ่มเห็นแล้วละผลงานของคุณนะคะนะบางคนถึงขั้นแบบอยากจะเสนอให้คุณแบบ ได้เงินเพิ่มได้ตำแหน่งเพิ่มก็ได้มีโอกาสเป็นไปในทางที่ดีมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของตำแหน่งก็ได้นะหรือบางทีอาจจะมีเรื่องของการเพิ่มเงินเดือนให้กับคุณก็ได้แต่อาจจะเป็นประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วค่อยแบบค่อยได้ไม่ใช่ว่าได้แบบปุบปับนะคะวงล้อโชคชะตาบ่งบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะเรื่องการทำงานช่วงนี้แต่คุณจะมีความก้าวหน้างานราชการนะคะนะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวผู้อ่านมองว่าจากที่ลงทุนไปคิดว่าจะไม่ได้คุณได้นะ The Empress นะคะคุณจะได้เป็นแบบราชินีเป็นราชาในการที่แบบนั่งคุมงานในการที่แบบนับเงินนับทองนะคะหรืออาจจะมีการดิวกับคนที่อยู่ทางไกลต่างชาติก็ได้นะคะต่างสาขาอาชีพก็ได้แต่มีการ ดิวในเรื่องธุรกิจกันคุณอาจจะขายสินค้าเกี่ยวกับความงามเขาอาจจะขายในเรื่องของเสื้อผ้าก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันได้ได้มิตรภาพเพิ่มนะคะนะหรือบางคนนะคะลูกค้าเก่าๆที่เคยห่างหายไปนะย้อนกลับมาใช้บริการกับคุณนะคะเช่นแบบเคยซื้อครีมซื้อสบู่ซื้ออะไรเนี่ยห่างหายไปนานแล้วก็กลับมานะคะนะก็จะมีเรื่องของเอกสารสัญญานะคะในเรื่องของการเซ็นในเรื่องของค่าเช่าภาษีหรือในเรื่องของ การจัดแจงเอกสารที่แบบให้มันถูกกฎหมายนะคะเนี่ยคุณจะไปเกี่ยวข้องตรงนี้แหละถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคนค้าขายออนไลน์เนี่ยเหมือนกันนะคะนะโชคชะตานะก็จะให้คุณแบบได้เจอแบบมิตรภาพจากลูกค้าดีๆมีการบอกต่อนะคะนะบางคนได้ลูกค้าเพิ่มนะคนเก่าๆนะก็จะมีการแนะนำเพื่อนแนะนำแบบ คนที่รู้จักเข้ามาซื้อสินค้าเข้ามาใช้สินค้าของเราทำให้คุณตั้งหลักได้นะคะมีความมั่นคงเกิดขึ้นคนที่ทำเกี่ยวกับบริษัทเอกชนนะคะอยู่ในองค์กรนะ อะไรก็ตามที่คุณคิดว่าทำไม่ได้คุณจะทำได้ทุกคนจะเห็นความสามารถของคุณนะคะคุณจะมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งในเรื่องของการงานนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูนะคะถ้าคุณมีเจ้านายเป็นผู้หญิงนะคนคนนี้จะ support คุณนะคะนะคุณต้องแสดงความสามารถให้เต็มที่พยายามนะไม่ว่าจะมีในเรื่องของอุปสรรคอะไรก็ตามต้องข้ามน้ำข้ามทะเลแสดงผลงานให้ได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานในองค์กรถือว่าเป็นความท้าทายแต่ท้าทายและแบบมันเจริญอะนะคะมันไปได้ไกลในเรื่องของ การงานในเรื่องของอาชีพเนาะตรงนี้นะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเร็วๆนี้นะคะเดินทางไปอบรมไปสัมมนานะไปดูงานต่างประเทศก็ได้นะต่างจังหวัดก็ได้นะคะนะถือว่าโอเคเขาเรียกว่านาทีทองมาถึงแล้วคุณรีบคว้าไว้เลยนะคะทุกอย่างขอให้แสดงความสามารถเท่านั้นเนาะนะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะชาวพฤษภนะการเงินของคุณสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยการเงินชาวพฤษภแล้วในเดือนมิถุนายนนี้นะแนวโน้มจะเป็นยังไงมาดูสถานการณ์ตอนนี้ก่อนนะ การเงินใบแรกของคุณนะคะ5ดาบใบที่2 2เหรียญนะใบที่3 9ไม้เท้าใบที่4นะคะ4เหรียญใบที่5 3เหรียญใบที่6นะคะ Devil นะคะ7นะคะราชินีถือดาบ8นะคะ Hanged Man 9นะ Temperance 10นะคะ Justice การเงินของชาวพฤษภนะคะช่วงนี้คุณน่าจะเจอในภาวะที่แบบต้องหมุนนะคะเนี่ย2เหรียญเข้ามานะคะเพราะก่อนหน้านั้นคุณน่าจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งนะที่มาร้องขอเกี่ยวกับการเงินของคุณนะคะแต่ถูกชักดาบเขาไม่ซื่อตรงกับคุณทำให้คุณต้องหมุนเงินอะตอนนี้นะบางคนเหนื่อยนะทำงานแบบเป็น2เท่าเลยอาจจะทำงานพิเศษนะคะเพื่อมาจุนเจือในเรื่องของค่าใช้จ่ายตอนนี้นะคะนะอะไรก็ตามที่คุณเคยคิดอยากได้อยากซื้อนะตอนนี้เหมือนคุณเซฟนะในเรื่องการเงินนะคะอาจจะมีเงินก้อนหนึ่งอะตอนนี้นะที่พอใช้จ่ายแต่ดูเหมือนว่ามันต้องมีเหตุจำเป็นที่ต้องจ่ายไปบางคนจ่ายในเรื่องของการเจ็บป่วยญาติพี่น้องจ่ายในเรื่องของ งานสีดำก็ได้หรือจ่ายเรื่องของค่าภาษีจ่ายเรื่องของธุรกิจบางอย่างหรือ สินเชื่อที่เราเคยติดค้างอยู่นะคะเอาก็อาจจะมีการทวงนะตอนนี้นะคะหรือมีเอกสารทางกฎหมายมาทวงนะคะทำให้เราแบบต้องหาเงินมาเคลียร์ตรงนี้นะคะ ราชินีถือดาบนะคะระวังจะมีในเรื่องของการทะเลาะกับ เพศหญิงเนาะที่เป็นแม่ป้าน้าอาหรือเป็นพี่สาวหรือเป็นที่ทำงานก็ได้ที่เขาเคยช่วยเหลือคุณเรื่องการเงินและพอพูดเรื่องการเงินขึ้นมาปุ๊บอาจจะมีเรื่องของการพูดให้รู้สึกแบบเสียใจอะนะคะนะแฮงแมนอะดูเหมือนว่าตอนนี้คุณรอความหวังนะรอเงินก้อนจากใครสักคนหนึ่งรอเรื่องของธุรกรรมการเงินหรือเปล่านะ Temperance คุณต้องการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะคุณคาดหวังเลยตอนนี้นะคะยังไงก็ตามนะมันอาจจะเจอสถานการณ์แบบอึดอัดแหละตอนนี้นะมาดูว่าแล้วแนวโน้มล่ะนะคะในเดือนมิถุนายนนี้การเงินจะเป็นยังไงนะชาวพฤษภนะ การเงินจะเป็นยังไงจะรอดไหมมาดูกันนะคะ ใบแรกของคุณนะคะ9เหรียญเลยนะใบที่2 10เหรียญใบที่3 7ถ้วยใบที่4วงล้อโชคชะตาใบที่5 The Strength ใบที่6 The Star ใบที่7ราชาถือเหรียญใบที่8 6ไม้เท้าใบที่9 The Empress และใบที่10นะคะ10ถ้วยผู้อ่านมองว่าการเงินของชาวพฤษภนะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเงินที่คุณรอคอยนะ เงินเกี่ยวกับการปันผลธุรกิจหรือเงินอะไรก็ตามที่เป็นรางวัลนะคะหรือเงินที่ไม่คาดคิดว่าจะได้คุณจะได้นะจะมีคนที่แบบเคยหยิบยืมคุณและทยอย ส่งเงินส่งคืนมาให้คุณหรือถ้าติดต่อธุรกรรมเกี่ยวกับการเรื่องของการกู้ยืมหรือการที่แบบรีไฟแนนซ์อะไรก็ตามคุณจะได้รับข่าวดีนะวงล้อโชคชะตาบ่งบอกว่า เป็นไปในทางที่ดีแล้วล่ะคุณสามารถคุมได้เรื่องการเงินบริหารได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีบางคนได้เงินก้อนนี้มาอาจจะไปในเรื่องของรีโนเวทบ้านเตรียมตัวในการที่แบบว่าสร้างบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ได้หมดเลยนะคะนะ เนี่ยมีคนนำโชคนำลาภมาให้จะได้โชคลาภจากคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้เพื่อนฝูงก็ได้นะคะนะจากการงานจากเงินค่าคอมมิชชั่นนะคะ The Empress บางคนได้มรดกจากแม่พี่สาวจากญาติทางเป็นภรรยาทางอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ10ถ้วยเนี่ยนะคะมีความสุขในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะถือว่าไปรอดนะในเดือนนี้นะคะชาวพฤษภนะรอคอยในเรื่องของการช่วยเหลือคุณจะได้รับการช่วยเหลือสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ ความรักมาดูให้กับคนที่มีประเด็นก่อนค่ะ ชาวพฤษภ คนมีประเด็นความรักเป็นยังไงเอ่ยสถานการณ์ตอนนี้คุณเจอยังไง โอ้ตายละขอโทษที สถานการณ์นะคะของคนที่มีประเด็นความรักนะ คุณเจออะไรเอ่ย ใบแรกของคุณนะคะ1ไม้เท้าใบที่2นะ Justice ใบที่3นะคะเด็กถือถ้วยใบที่4ไพ่ The World ใบที่5 The Fool ใบที่6 The Sun ใบที่7ราชินีถือถ้วยใบที่8 3ถ้วยใบที่9นะคะ Hierophant และใบที่10นะคะ5เหรียญ ชาวพฤษภคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะผู้อ่านมองว่า มีใครคนใดคนหนึ่งหรือคุณกำลังดิวอยู่กับใครอยู่ตอนนี้นะเขาเหมือนจะให้คุณเป็นตัวจริงหรือเปล่าให้ความมั่นคงให้ความมั่นใจกับคุณนะ Justice เหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องราวที่พูดคุยกันในเรื่องของการที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันการจดทะเบียนสมรสหรือกำลังเคลียร์เรื่องการหย่ากับ คนเก่าๆก็ได้นะคะ คนคนนี้มามอบความรักให้กับคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจนะอาจจะเจอกันจากการเดินทางจากการทำงานนะคะ บางคนเจอจากโลกออนไลน์ก็ได้นะคะนะเป็นใครก็ได้นะคนไกลต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลย แต่คนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบในเรื่องของการผูกมัด อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ แต่เป็นคนที่หน้าตาดี หน้าตาน่ารัก แล้วก็เป็นคนพูดจาดีนะคะ <coughs> ราชินีถือถ้วย คุณเปิดใจนะคะในการคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ บางคนแนะนำให้เพื่อนฝูง แนะนำให้ญาติได้รู้จักนะคะ ไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมกัน หรืออาจจะมีคำมั่นสัญญาต่อกันหรือเปล่านะคะ ทีนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ อาจจะมีในเรื่องของการพูดจาที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดี อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินการช่วยเหลือหรือเปล่าทำให้คนสองคนตอนนี้เหมือนคุยกันน้อยลง หรืออาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเงินนะคะทำให้ความสัมพันธ์ตอนนี้มันเหมือนไม่รู้จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะนะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์คนมีประเด็นเป็นยังไงนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินนะพฤษภกันมังกรนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงเอ่ยมาดูกันนะคะ คนมีประเด็นแนวโน้มจะออกมาในรูปแบบไหน แนวโน้มความสัมพันธ์คนมีประเด็น ใบแรกของคุณ Lover นะใบที่2นะคะ High Priestess ใบที่3นะคะ Chariot ใบที่4 1ถ้วยใบที่5นะคะ10ถ้วยใบที่6นะคะ4ดาบใบที่7นะคะ5ถ้วยใบที่8 8ถ้วยใบที่9นะคะ1ดาบนะคะและใบที่10นะคะ5ไม้เท้านะคะผู้อ่านมาว่าสถานการณ์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนชาวพฤษภนะคะนะอย่างที่บอกนะต่างคนต่างรักกันแต่ว่าคุณสองคนอะไม่เปิดใจในเรื่องของความลับนะคะเนี่ย High Priestess ต่างคนต่างรู้สึกว่าเป็นรักในความลับหรือเปล่านะคะตอนนี้นะคะเหมือนเผื่อใจ 50-50 นะไพ่ Chariot นะคะเหมือนกับว่าเขาก็ชั่งใจอยู่ว่าเขาต้องการมีคุณอยู่ในใจไหมคุณก็ชั่งใจเหมือนกันนะคะแต่ที่แน่ๆความรู้สึกนะมันยังรู้สึกดีต่อกันนะอยากจะสร้างอนาคตอยากไปต่อด้วยกันถึงขั้นที่แบบใช้ชีวิตร่วมกันแต่งงานนะคะแต่สถานการณ์ดูแล้วผู้อ่านมองว่าอาจจะมีการพูดคุยการถอยคนละก้าวหรือเปล่าสี่ดาบนะคะนะ5ถ้วยยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆ8ถ้วยอยากจะหันหลังความสัมพันธ์เพราะมองแล้วว่ามันไปต่อกันยากคุณต้องการตัดความสัมพันธ์หรือเปล่าต่างคนต่างมองว่าให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะมันเหนื่อยอาจจะมีเรื่องของการงานเข้ามาแทรกทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะชาวพฤษภคนมีประเด็นความรักสถานะไม่ชัดเจนมีเรื่องการงานเข้ามาแทรกอาจจะใช้เวลาในเรื่องของการเยียวยาคุณสองคนไม่ได้เลิกลากันเพียงแต่ห่างกันสักระยะหนึ่งนะคะมาดูให้กับคนโสดคนโสดเจอสถานการณ์แบบไหนเอ่ย คนโสดชาวพฤษภ ใบแรกของคุณนะคะคนโสด Tower ใบที่2ราชาถือถ้วยใบที่3นะคะไพ่ The Moon ใบที่4นะคะ9เหรียญใบที่5นะคะราชาถือเหรียญใบที่6 10ดาบ ใบที่7 3ดาบใบที่8 4ถ้วยใบที่9 9ถ้วยและใบที่10นะคะ4ไม้เท้าคนโสดที่ผ่านมาคุณเคยใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งที่แบบยังมีความทรงจำที่ดีๆต่อกันหรือเปล่านะคะนะอาจอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการเลิกลากันไปสักระยะหนึ่งหรือเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปเขาเป็นใครก็ได้ต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะคะความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าเราทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวเขาไม่มี action อะไรเลยเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะต่างคนต่างยังแบบเฝ้ามองในเรื่องความเคลื่อนไหวซึ่งกันและกันอยู่นะแต่ไม่มีการทักทายเข้ามาหากันนะคะเขาก็ยังมีคุณอยู่ในใจคุณก็ยังมีเขาอยู่ในใจแต่รักครั้งนี้มันเจ็บปวดอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะเป็นคุณก็ได้เป็นเขาก็ได้ทำอะไรลับหลังไม่ซื่อตรงต่อความรักเจอบุคคลที่3เข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์นะคะ4ถ้วยนะคะ วันเวลานะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณก็ยังไม่ลืมเขาเขาก็ยังไม่ลืมคุณเหมือนแบบอยากจะขอโอกาสแต่ไม่รู้ใครอยากจะขอโอกาสเป็นคุณก็ได้เป็นเขาก็ได้นะคะ9ถ้วยเข้ามาคนคนนี้เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีนะหน้าตาดีแล้วก็ มีฐานะที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ4ไม้เท้าคุณต้องการแต่งงานกับคนคนนี้แหละคุณคาดหวังมากเลยนะคะนะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคนโสดมาดูกันว่าแนวโน้มคนโสดนะคะชาวพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้นะคุณจะโสดต่อหรือว่า คุณอาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตนะมาดูกัน นะคะอาจจะไม่ถูกใจใครนะทุกคนอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครอย่างที่บอกนะ คนโสดบทสรุปเป็นยังไง ใบแรกของคุณ2เหรียญนะคะใบที่2นะ Judgment ไพ่เจ้ากรรมนายเวรใบที่3นะคะ Hangman ใบที่4ไพ่เดทใบที่5 7ถ้วยใบที่6นะคะ2ถ้วยไพ่ Soulmate ใบที่7วงล้อโชคชะตาใบที่8ราชินีถือดาบขอโทษทีใบที่8 Magician นะคะใบที่9ราชาถือเหรียญและใบที่10นะคะ10ไม้เท้าผู้อ่านมองว่าคนโสดนะคะนะ มันเหมือนเป็นเรื่องราวที่ว่ามันเคยเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวความรักครั้งนี้หรือคนคนนี้เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณจะกลับมานะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือเปล่านะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คนเก่าย้อนกลับมานะคะนะเนี่ยมันเหมือนเป็นโชคชะตานะยังมีวิบากกรรมร่วมกันจบนะแต่เริ่มต้นกับคนเดิมนะเนี่ยความรักเนี่ยมันจบไปแล้วแต่ว่าอาจจะกลับมาเริ่มต้นกับคนเดิมคนที่ทำให้คุณเสียใจนะคะคุณก็ยังแอบส่องแอบมองเขาอยู่ยังรอคอยเขาอยู่โซเมทเข้ามาคนสองคนน่าจะเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันหรือเปล่ามันตัดกันไม่ขาดนะคะนะ วงล้อโชคชะตาบ่งบอกว่าหนียังไงก็หนีไม่พ้นคนสองคนต้องถึงเวลาต้องมาเจอกันอีกรอบนะคะเนี่ย Magician นะคะการกลับมาโดยไม่ได้คาดหมายนะคะเขาจะมาขอโทษขอโอกาสกับคุณนะคะรักครั้งนี้ต้องอดทนต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคุณสองคนถึงจะไปแบบ เขาเรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกันได้แบบมีความสุขนะคะและอาจจะมีการแสดงศักยภาพของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่าจะไม่ยอมให้รักครั้งนี้ล้มเหลวอีกแล้วนะคะนะคุณตัดคนเก่าไม่ขาดนะคนเก่าย้อนกลับมานะคนโสดนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่านะคะนะเก่าแค่ไหนไม่รู้แต่คนที่คุณรอคอยแหละนะคะ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของชาวพฤษภเป็นยังไงเอ่ย โดยการเปิดไพ่3ใบนะคะ ต้องระวังอะไรไหมชาวพฤษภนะคะ ใบแรกของคุณนะคะราชาถือถ้วยใบที่2 Justice ใบที่3นะคะไพ่เดอะซันนะผู้อ่านมองว่าสุขภาพโดยรวมของคุณดีอยู่นะแต่คุณอาจจะมีภาวะวิตกกังวลเครียดบางคนนะอาจจะรู้สึกแบบปวดหัวข้างเดียวปวดไมเกรนนะคะจะมีในเรื่องของ ระบบย่อยนะคะระบบย่อยไม่ค่อย balance เช่นบางคนอาจจะมีการท้องอืดมีในเรื่องของการปวดท้องปวดกระเพาะนะคะนะอย่างอื่นถือว่าโอเคหมดเลยนะคะนะก็ลองดูนะคะตรงนี้เนาะสุขภาพนะคะก็ยังไงก็ขอให้ชาวพฤษภนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คลิปนี้ของชาวพฤษภก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆนะที่ยังติดตามกันแล้วก็ต้องขออภัยมันไม่ถูกใจใครไปซะทุกเรื่องนะคะทุกคนนะก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูมาฟังกันเนาะนะคะหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้เจอกันใหม่ได้พบกันใหม่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเป็นแค่แนวทางนะคะคุณสามารถตัดสินใจเองได้นะคะไม่ต้องแบบมาเชื่อในเรื่องของการทำนายเนาะตรงนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ